ใยหอมกระทปลอ้อหอะเอเออเออ,เอ,อจกอม,มามิวรมกรดปลรไว้ซัเออเออหอมธรรมศาสตร์นีดอหมามไหมเอออย่า,มมามงเีเออพนดารู้ห้อมเพนดารปลดล็หอมก็ได้หน่อยั้นเพนดารอย คมงเนอะวามขราดจะก,กับมด้ยินด้สมยยี่ดเออเออูงดากันได้ ปิดน้องขนาดเต็มัง้งฝนตกอัดทางกระมืนดิ ทาอ้ี a a mm ่ hmm. ั่งกล่อารถอันดอกายแห่เดออันดอจอดหมดหนองน้ะส่วนแ่ทายดออที่เรืองเอาเลโอ้มีกล่องไรเนาะันนี้อีกันน่ยออเออเออง่ายแบบเป็ดบอวมาๆเซนดาอคิกอออ่ากเไดาจ๊ะนเลได้ด้วยกิอันเล nó no nó no, nó no. ai hát chứ đợi ngoài được ừ. có muốn có cơn bồn rồi ngồi được gì tí cơn nhạt được đợi ngồi được đấy đợi ô cầm cài này đấy vậy lẽ không phải đi luật mấy đi nhau độ ở lịch đợi ได้ฉะน้ำอ่ะน้อยสระดามเราดูสระน้ำอ่ะเลี้ยงปลาเลี้ยงกรปองป้าป้าป้ามาวันอาทิตย์ตรงนั้นสองอาทีตย์โอ้น้องคาดความแบบไงบันก่อยน้องจะตาสะก่อยแต่น้องอมามเป็นอมามเนี่ยสามเยว รถคด,ดีดอะไรรถคดสันเน,ะน,ะนะออาะตอนนี้กำลังโซ่ลอยมันยิงเนาะโอ้มง

ยังไงเลยทำฮึงังบ่ะไปคอยก็ยังไปไปคอยซส้ำหนีก็ยังขึ้นได้บัดนันนเล่งเป็นเล่งสี่เยอะกิสม ที่อรัญประเทศถ้าเกิดรถจอดในที่อรพัรพันดามันวันดีรถดิเดี๋ยวเราเอานึกๆๆไม่ได้นํามันอยู่มั้ยอ่ะจะแบตเตอรี่อยู่ไม่ต้องจ๊ะนํามันแม่น ไอ้ฮุกเยอะอ่าแกะก็ได้เจ็บให้มันเออแกะเกียมเกียมเลยเนี่ยเออมันนี่เกียมก็ได้ปลายๆก็ได้ใกล้ๆเตียงแน่ๆอย่าแน่ขนาดน่ะเออเออ ทางมื่นขนาดึบอลเจ็ดอยู่เนาะเออมาตาวทตัตสท์ขี้มู่ เล่นได้เลยเล่นไงเนี่ยนี่คือเล่นตีอ่ะอ้าว Какой по мне лай จะเลยให้เค้าเล่นคือ